สวัสดีค่ะเนรียิปซีพยากรณ์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งคำทำนายประจำสัปดาห์นะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาววันพฤหัสเป็นคำทำนายประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ตุลาคมค่ะ เรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตสับไพ่แทนชาววันพฤหัสนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทน ขออำนาจแห่งความดีงามนำทางเราได้พบกัน ขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ สองไม้เท้าค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ สี่ถ้วยค่ะ แปดเหรียญค่ะ โอ้ไพ่สวย Page of Cups ค่ะ สี่เหรียญค่ะ จัดไพ่ให้ใหม่ก่อนนะ สี่เหรียญค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย โอเค แปดไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้าค่ะ ราชินีไม้เท้าค่ะ เฮ้ย สัปดาห์นี้ชาววันพฤหัส congratulation <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งการต่อยอดจากการทำงานใน สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ จะมีคำติคำชมเรื่องดีๆเข้ามากับงานที่คุณทำอ่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จเลย แล้วมีการต่อยอด จะมีการมอบหมายงาน ความรับผิดชอบเกิดขึ้นอีกนะคะ เราถามว่าแบบโอเคไหม ตอบว่าโอเค หรืองานที่คุณทำอยู่มันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อ่ะ อันนี้คนทำงานประจำ ทีนี้จะบอกว่างานติดต่อสื่อสารงานคมนาคม งานดิจิทัล งาน World Wide Web อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แห่งการต่อยอดนะคะ จากที่เพิ่งผ่านมาเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วเราคิดในใจว่าทำไมมันทำไปเท่านี้ หรือแบบเออเป็นยังไง อาทิตย์นี้ค่ะจะเป็นอาทิตย์ในการเก็บต่อยอดนะคะ ก็เหมือนกับว่า เอ่องานเกี่ยวข้องกับการขายของออนไลน์ในสัปดาห์นี้ปัง ปังมากๆขอบอกนะคะ ต่อยอดได้จากจากอันเดิม แล้วคุณก็จะเริ่มมองรู้รู้ทิศทางแล้วว่าคุณจะต้องทำยังไง สองอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณเสียเขาเรียกอะไรนะ เสียโอกาสตรงไหนไป หรือตรงหรือคุณจะต้องกลับไปจัดการต่อยอดยังไงต่ออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะให้มันได้สำเร็จบริบูรณ์ แล้วอาทิตย์นี้นะ ใครที่ทำเอาไว้แล้ว เหมือนกับว่าใครที่เริ่มเอาไว้แล้ว หรือใครที่แบบว่าปูทางมาแล้วตลอด สาม อาทิตย์ที่ผ่านมาตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเกิดผล สัปดาห์แห่งการเก็บยอด โดยเฉพาะคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับเด็ก อาชีพเกี่ยวกับเด็กขายเสื้อผ้าเด็กขายของเด็ก หรือว่าเด็กในที่นี้คือไม่ใช่เด็กแบบเบบีอย่างเดียวนะ เด็กคือหมายความคนอายุน้อยกว่า เอออะไรอย่างเงี้ยอาจจะโอเคเลย คนที่ทำงานอะไรที่ต้องแบบใช้แบบเขาเรียกอะไรนะ ใช้ศิลปใช้ความเป็นแบบความพิเศษเฉพาะตัวงานหุ้นอ่างานหุ้นนี่ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อ่างานที่แบบว่าเป็นพวกอาร์ตเป็นพวกแบบว่าเอ่องานเขียนงานที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของตัวตัวงานที่แบบว่าต้องตอกเหรียญช่างฝีมือทั้งหลายโหสัปดาห์นี้ปังปังแน่นอนเออปังแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับมันจะเป็นแบบเป็นดูเหมือนมันจะเงียบแต่เอาจริงๆแล้วเหมือนกับว่าในในธุรกิจ World Wide Web ของคุณอ่ะมันเติบโตทีนี้ สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในช่องทางต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคุณต้องเก็บรายละเอียดแล้วไปบริหารจัดการต่อยอดของมันเรื่อยๆนะคะไม่ได้หมายความว่าทำแค่นี้แล้วคือจะหยุดคุณต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะคะท่านใดที่มีเกณฑ์การเดินทางในสัปดาห์นี้นะคะถือว่าโอเคเลยเตือนเรื่องเดียวค่ะก็คือว่าจะรับมีปัญหาระมัดระวังเกี่ยวกับระบบลำไส้กระเพาะอาหารอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อถ้าต้องนั่งหน้าคอมหรือต้องทำอะไรนานๆที่แบบนั่งนานๆยืนนานๆต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะอ่าโอเคเลยชาวพฤหัสไพ่สวยมากอืม โอเคค่ะเรามาดูการงานก่อนเลยเนาะอ่าการงานของชาวพฤหัสสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างคะ โอ้โห Hermit ค่ะ ราชาไม้เท้าค่ะ อัศวินดาบค่ะ สี่ถ้วยค่ะ และใบสุดท้าย มหาเล็กถือดาบนะคะ จะบ่งบอกถึงว่างานที่คุณทำนะคะ ที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ ที่แบบมีคนช่วยบ้างไม่มีคนช่วยบ้างหรือทำบ้างไม่ทำบ้าง หรือแบบต้องลุยคนเดียวอะในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวช่วยของคุณคือบุญกุศลนะคะ คือการสวดมนต์การภาวนา แล้วคุณก็จะมีแบบเหมือนกับว่าแบบคุณต้องลุยอ่ะ เออ คุณจะสำเร็จ งานครูงานหมอนะคะ งานที่เป็นวิชาชีพเฉพาะทางเฉพาะด้านในสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ลุยไปเลยค่ะ แล้วมีการเกิดผลแน่นอนเนาะ สำหรับงานที่เป็นลักษณะงานขายหรืองานที่เราเป็นลักษณะงานอื่นที่ไม่ใช่งานเฉพาะด้านอย่างงานครูงานหมออะไรพวกนี้นะคะ ก็ขอให้คุณใช้อำนาจแห่งแสงบุญแสงตะกิจเบิกบุญเบิกกุศลทำไงเออเบิกบุญเบิกกุศลเนี่ย อยู่ที่คำอธิษฐานของคุณแล้วค่ะเนี่ยอยู่ที่คำคำอธิษฐานของคุณเนาะ สามเหรียญค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็ อัศวินไม้เท้า เป็นคำอธิษฐานนะคะ ก่อนนอนสวดมนต์ หรือคืนนี้ก็ได้หลังจากที่ดูคลิปแล้วสวดมนต์ อธิษฐานและแผ่เมตตานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ ตลอดจนอันนี้อาจจะได้ถึงครูบาอาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อที่ไหนที่คุณนับถือนะคะ อ่า ที่ไหนก็ได้ที่คุณแบบบูชาอยู่ในใจหรือมีอยู่ในใจครูบาอาจารย์นะคะ นะ อธิษฐานขอพรท่าน ขอให้เกิดงาน ขอการงานน่ะที่ท่านนำทางให้เกิดประตูกลางรายได้ ถ้าต้องสมานสัมพันธ์กับคนก็ขอให้มันเกิดงาน เกิดความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้น ขอให้แบบว่า หูตาสว่างโล่งแจ้ง ขอให้เปิดทุกทิศทุกทางให้มันขับเคลื่อนไปและประสบความสำเร็จ อันนี้เลยค่ะ เบิกฟ้าเบิกดินเลย ขอให้ท่านช่วยเลยนะคะ โดยเฉพาะแบบงานที่ต้องต่อยอด งานที่ต้องมียอด งานที่ต้องเก็บเงิน ทำเลยค่ะ ทำเลย อันนี้สนับสนุนนะ ชาววันพฤหัส อ่ะ เรามาดูการเงินกันค่ะ การเงินชาววันพฤหัสนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ โอเคค่ะ สังฆราชค่ะ เยี่ยม ราชินีไม้เท้าค่ะ เยี่ยม สองไม้เท้าค่ะ และเจ็ดดาบ โอเคค่ะ ถ้าถามถึงการเงินไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ บอกว่าเงินจะได้จากอะไร เงินจะได้จากความสามารถ การรวบรวมผลงาน หรือว่าจาก จากหยาดเหงื่อแรงงานว่างั้นเถอะ จากสิ่งที่คุณทำอะค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับคน งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อสาร เวิลด์ไวด์เว็บ ต่างประเทศนะคะ จะมีองค์พระใหญ่ขึ้นมาเปิดทาง หรือไม่ก็คือว่าลักษณะตัวไพ่ก็คือเหมือนกับบอกว่าถ้าคุณจัดระบบระเบียบให้ดีนะคะ ซิกแซกให้เป็นอ่ะ มันจะสำเร็จ งานดิจิตอล งาน เวิลด์ไวด์เว็บ งานที่ติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับคน งานที่เป็นลักษณะของการสื่อสาร การเคลื่อนไหว วางแผนวางแผนให้ดี ถ้าคุณวางแผนวางแผนดี คุณจะรวบงานทั้งหมดได้แล้วมันจะเกิดเงินนะคะ คุณต้องใช้วิธีการซิกแซกบ้าง อ่า ซิกแซกบ้างในบาง ใน ในจังหวะงานเพื่อให้มันแบบรวบได้หมดทุกอย่างอ่ะ ว่างั้นเถอะ ส่วนงานประจำนะคะ งานประจำที่คุณทำก็ถือว่าคุณจะ ถ้าเกิดสมมติว่าคนไหนที่ทำงานประจำแล้วเหมือนกับว่าจะสำเร็จไหม การสำเร็จแล้วได้ผลงานดีไหมตอบว่าได้ สำเร็จแล้วได้ผลงานดี แม้ว่าเบื้องหลังมันอาจจะแบบ เออไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เช่นแบบอาจจะเหนื่อยมาก ทำคนเดียวถูกทิ้ง หรือว่า เออแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนเอาเปรียบอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็จะออกมาดี แล้วผลงานก็จะออกมาดี เงินมันก็จะออกมาดีตาม อ่า ไม่ต้องกังวลค่ะ เห็นไหมอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะ ต้องบอกว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้ แล้วคุณไม่ต้องทะเลาะกับใคร ไม่ต้องเครียดกับใคร เดี๋ยวทุกอย่างผ่านมา มันโอเค แน่นอนนะคะ โดยการเงินของชาวพฤหัส เหมือนจะไม่ทัน แต่สุดท้ายแล้วทันค่ะ เหมือนจะไม่ทันแต่สุดท้ายแล้วทัน เออนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ทำงานทำให้เต็มที่จัดระบบระเบียบให้ก็ดี ในความหวังที่มันไม่มีอ่ะ เหมือนเหมือนที่เรารู้สึกเรามันมืดอ่ะ มันจะมีความหวังขึ้นนะคะ มันจะมีความหวังขึ้นมา เพราะฉะนั้น อ่า มันผ่านได้แน่นอน ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีบุญกุศลขึ้นมาค้ำขึ้นมาคูณ ไม่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถึงเวลาการเงินของคุณมันผ่านได้ แม้มันจะติดขัด แม้มันจะมีอุปสรรค แม้มันจะมองไม่เห็นทาง แม้มันจะอะไรก็แล้วแต่นะ ที่สุดแล้วเออมันผ่านได้ เออนะ มาดูสุขภาพกันค่ะ อย่าเพิ่งเครียด ไม่ไม่เครียดอย่างเดียวอะไม่เครียดแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออจัด วางแผนให้ดีอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง มาดูสุขภาพนะคะ หกดาบค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ Justice ค่ะ The Fool ค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ สุขภาพถ้ามองตามหลักความเป็นจริงอ่ะยังไม่ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือหรอก แต่ถ้าคุณไม่รักษาไม่ดูแลตัวเองอ่ะไม่มีมาตรฐานการใช้ชีวิตยังกินแบบยังกินไม่ไม่มีประโยชน์หรือยังกินอาหารผิดเวลาหรือพักผ่อนผิดเวลา คุณจะเริ่มป่วยแล้วนะ คือทางแย่ของคุณอ่ะคือถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมอ่ะคุณจะมีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วมันจะค่อยดีขึ้น แต่ประเด็นคือคุณกังวล มีความกังวลในเรื่องของการเงินเรื่องของการงาน ก็เอาอย่างนี้ ดูแลสุขภาพด้วยทำควบคู่กันไปนะ เพราะว่าที่สุดแล้วความเจ็บป่วยเนี่ยเราเป็นผู้รับคนเดียวไม่มีใครมารับกับเรานะคะ อันนี้คือสิ่งสิ่งที่จะฝากไว้กับชาววันพฤหัสเนาะ มาดูความรักดีกว่า ความรักชาววันพฤหัส King of Pentacles ห้าดาบ Lover สามดาบ Magician แหมคุณ ถ้าคุณไม่ลงทุนง้อแต่คุณรอปาฏิหาริย์มันก็ไม่เกิดผลหรอกนะ แม้ความรักมันจะยังคงอยู่อะแต่ถ้าเกิดว่าคุณง้อแล้วคุณก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ กลับมาใส่ใจแล้วกลับมาแก้ไขสถานการณ์ให้ทุกอย่างให้มันดีขึ้นเนี่ย แม่หมอว่ามันความรักมันยังคงอยู่นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบยังทิฐิยังมีมานะ แล้วก็คิดว่าแบบทุกอย่างเป็นของตายในชีวิตคุณ แล้วก็รอปาฏิหาริย์เลยคุณรอให้เขากลับมาพูดง่ายๆคือ เอาให้เขามาง้ออ่ะ ฉันไม่ง้อเธอก่อน ให้เธอง้อฉันอ่ะ รอต่อไป อืม บอกเลยรอต่อไป แล้วเผลอๆความรักของคุณเนี่ย มันจะแบบทิ่มแทงตัวคุณเอง ก็แสดงว่าเขาไม่มาง้อไง คนที่จะตายคือคุณอ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้เขามาง้อ ไปง้อก่อน ไปง้อแล้วขอโทษนะ แล้วก็แบบว่าปรับความเข้าใจกันซะ สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะยังมีความรักอยู่เนาะ โอเคป่ะ เออ นะ โอเค ชาวพฤหัสถ้าดูก็ไม่ได้ถึงกับว่าแย่ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะต้องลุ้นนิดนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวช่วยหรือไพ่จะบอกอะไรเราให้ในการแบบเสริมเพิ่มเติมดวงชะตาของเราเนาะ มหาเล็กถือดาบ Ace of Wands King of Cups แปดดาบ และสี่ถ้วยค่ะ ทุกอย่างมัน ไอ้ขอโทษค่ะ สี่ไม้เท้า ทุกอย่างมันจะผ่านได้ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะนะ อาจจะต้องแบบ เออมา เขาเรียกว่าอะไรอะ ควบคุมอารมณ์ ความเครียด อย่าให้มันเครียด อย่าให้มันกดดัน เพราะว่าความเครียดอะ มันจะเป็นอุปสรรคในการ ในการเปิดความคิดของตัวคุณนะคะ สุดท้ายแล้วคุณยังกินอิ่มนอนหลับ ยังไม่ถึงขั้นที่แบบล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าแย่ เพียงแต่ว่ามนุษย์อะมันจะต้องการความแน่นอน แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สึกว่าถ้าเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วถึงจะเชื่อถึงจะวางใจ ดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดนะ คือคุณต้องเชื่อแล้ววางใจในตัวคุณเองก่อน แล้วก็ทำมันด้วยมือของคุณ แต่สำคัญสุดเลยคือความกังวลลึกๆอ่ะที่มันอยู่ในใจคุณนั่นแหละมันทำให้คุณเครียด แล้วการทำให้คุณเครียดอ่ะมันก็ทำให้คุณอาจจะคิดอะไรไม่ออก แต่แม่หมอเข้าใจนะ เพราะว่า ความความกังวลอ่ะบางทีมันไม่ได้เกิดจากขึ้นกับไม่ได้มีไม่ได้มีปัจจัยมาจากตัวเรา แต่บางทีอะความกังวลเนี้ยมันมีปัจจัยมาจากคนอื่นคนรอบข้าง แต่ทั้งหมดและทั้งมวลก็อยากจะบอกว่ามันผ่านได้ นะ อุปสรรคมันผ่านได้ แม้มันจะมีในระหว่างทางมันผ่านได้ เพราะว่าดาวพฤหัสหรือดวงคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้มีไพ่เทพ มีไพ่องค์เทพ มีไพ่พระ มีไพ่พระฤาษีเนี่ยขึ้นตลอดเวลา นั่นแสดงว่ามีบุญมีกุศลน่ะมันช่วยผลักดัน ดังนั้นทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะ สำคัญสุดเลยก็คือว่าตั้งมั่นในการทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในหน้าที่ในภาระความรับผิดชอบในงานของตัวเองให้ดี ความกังวลน่ะเข้าใจว่ามีแต่ว่าบางทีต้องเราไม่สามารถควบคุมได้ แล้วบางอย่างเราไม่สามารถไปกะเกณฑ์ได้ หรือบางอย่างเราไม่สามารถที่จะไปจัดตั้งจัดวางให้มันเป็นที่เราคิดได้ เราก็ต้องแบบทำใจแล้วก็ปล่อยวางมัน แล้วก็ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดี ทำให้ดีผลที่ออกมาเป็นยังไงอ่ะ มันก็ยอมรับกับมัน แต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันออกมาดี ดีเกินคาด เพราะว่ามันมีไพ่ที่ขึ้นมาว่ามันมีมันมีตัวช่วย ดังนั้นเนี่ยมันดิ้นได้ มันผ่านวิกฤตได้ ไม่ต้องกังวลค่ะนะชาวพฤหัสขอบุญกุศลนะคะ หนุนนำนะ ขอให้ใครที่ติดขัดเรื่องงานเรื่องเงินอยู่อ่ะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ส่วนใครที่จะต่อยอด ใครที่ทดลองทำอะไรไปแล้ว แล้วใครที่แบบว่าเหมือนกับรอวันเกิดผลน่ะ ขอให้สิ่งที่คุณคิดอ่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ และสิ่งที่แบบ เอ่อ สิ่งที่มันแบบ ดีๆอ่ะขอให้มันเกิดผลร้อยเท่าพันทวีเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวพฤหัสนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใครดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ แล้วก็ใครเป็นยังไงบ้างก็เขียนคอมเมนต์กันนิดนึงเนาะ ก็สำหรับชาวเพจในรีฟซีพยากรณ์นะคะ กดถูกใจแล้วกดติดตามไว้ เพราะว่าเดี๋ยว Facebook ปิดกั้นการมองเห็นเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ทำเป็นวิทยาทานแชร์ผ่าน อย่าลืมว่าคำทำนายเนี่ยมันเป็นภาพรวมของคนที่เกิดพฤหัสทั้งหมด ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดวงชะตามันอาจจะ ใกล้เคียงบ้างไม่ใกล้เคียงบ้าง ก็ดูกันขำๆแค่สะกิดใจเฉยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอ้อกดติดตามไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำทำนาย สิบสอง ราศีออกมา แต่รอนิดนึง เพราะว่าเอ่อ ขอสะสางงานข้างอีกชิ้นหนึ่งให้สำเร็จลุล่วงไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ